บอกความรู้สึกได้มากกว่าการพิมพ์ก็คือการส่งข้อความเสียงนั่นเอง และเจ้าแอป Buzz แอปนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยครับในการส่งข้อความเสียงพูดคุยกันนะครับแอปอื่นก็ส่งข้อความเสียงได้นะครับแต่แอปนี้ไม่เหมือนแอปอื่นครับเพราะว่าข้อความเสียงที่ส่งไปมันแปลเป็นภาษาอื่นให้ด้วย และที่สำคัญระบบแชทเสียงในแอปพลิเคชันนี้ดีกว่าแอปพลิเคชันอื่นด้วยนะครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนมาให้นะครับและในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Buzz ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Buzz VoiceConnect นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดแปะลิงก์ไว้ให้ครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เลยครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานเลยครับ จากนั้นนะครับก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับขอเข้าถึงการโทรนะครับเราก็อนุญาตได้เลยจากนั้นให้เราใส่เบอร์มือถือที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับเพื่อที่จะรับรหัส OTP ในการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับและถ้าเราใส่เบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่มส่งรหัสที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เรายืนยันอีกครั้งนะครับว่านี่คือเบอร์โทรของเรานะครับกดที่ปุ่มยืนยันได้เลย จากนั้นนะครับรอ SMS ส่งรหัสเข้ามาเบอร์มือถือของเรานะครับถ้าเป็นมือถือ Android เนี่ยมันจะกรอกรหัสให้อัตโนมัติเลยครับอย่างของผมรหัสที่ส่งมาก็จะเป็น 155441 นั่นเองนะครับหลังจากที่เรายืนยันเบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาที่หน้าตั้งชื่อและนามสกุลของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เราจะตั้งเป็นชื่อจริงๆหรือว่าเป็นชื่อนามแฝงอะไรตั้งได้หมดเลยนะครับอย่างในที่นี้ผมจะตั้งเป็นชื่ออย่างเดียวนะครับหลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มต่อไปครับ ต่อมาจะเป็นการตั้ง ID นั่นเองนะครับ ID ในที่นี้เข้าใจง่ายๆก็เหมือน ID Line นะครับตรงนี้เราสามารถไปแก้ไขได้แต่ว่า ID ตรงนี้เนี่ยต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้นายตึงหนือจะใช้ ID ที่ระบบตั้งมาให้เลยนะครับจากนั้นเราก็กดที่ปุ่มต่อไปครับ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มรูปโปรไฟล์นะครับตรงนี้ให้เรากดที่สัญลักษณ์กล้องตรงนี้เลยครับกดเข้าไปได้เลย จากนั้นก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับเราจะเลือกรูปในอัลบั้มก็ได้นะครับหรือว่าจะถ่ายจากกล้องสดๆตอนนี้เลยก็ได้นะครับนายตึงหนือจะเลือกถ่ายภาพนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับทางแอปจะขออนุญาตเข้าถึงกล้องนะครับเราก็อนุญาตได้เลย โอเคครับเข้ามาที่กล้องหน้าแล้วผมจะกดถ่ายรูปเลยนะครับ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นก็เลือกตำแหน่งของรูปโปรไฟล์นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็กดที่เครื่องหมายถูก เรียบร้อยครับ เราได้รูปโปรไฟล์แล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มต่อไปครับ และเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราตั้งค่าโปรไฟล์ของแอปพลิเคชัน Buzz เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มต่อไปครับ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าสิทธิ์บางอย่างนะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มต่อไปได้เลย พอกดที่ปุ่มต่อไปแล้วนะครับ ก็จะมีการขออนุญาตเข้าถึงส่วนต่างๆนะครับ ตรงนี้เรากดอนุญาตไปได้เรื่อยๆเลยครับ และเราจะเจอว่า Pop-up ให้แอปทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ ตรงนี้เราก็กดอนุญาตได้เลย และเพียงเท่านี้เราก็จะเข้ามาที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มเพื่อนแล้วส่งข้อความเสียงคุยกันนะครับ วิธีการเพิ่มเพื่อนก็ไม่ยากเลยครับ คล้ายๆแอปพลิเคชัน Line เลย อย่างในมือถืออีกเครื่องให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ที่อยู่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับ แล้วเราจะพบว่ามีวิธีการเพิ่มหลายแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ add ID เข้าไป หรือว่าการสแกน QR code นะครับ คล้ายๆการใช้งานแอปพลิเคชัน Line เลย อย่างในที่นี้เนี่ยผมจะ add ID เข้าไปนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลย พอกดที่ปุ่มเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่าง จากนั้นให้เราเข้าไปที่หัวข้อเพิ่มเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับในแถบค้นหาตรงนี้เนี่ยให้เราใส่ ID เพื่อนของเราได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ ID เพื่อนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มค้นหาครับ แล้วเราจะเจอโปรไฟล์เพื่อนของเราแล้วนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มเพิ่มเพื่อนได้เลย หลังจากที่เราเพิ่มไปที่ ID เพื่อนของเราแล้วนะครับ มาดูที่มือถือเพื่อนของเรานะครับ มันจะมีแจ้งเตือนเข้ามาที่สัญลักษณ์คนตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวาบน กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในหัวข้อคำขอเนี่ยจะเห็นว่ามันมีคำขอเข้ามานะครับ พอเจอคำขอเพื่อนของเราแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปครับ แล้วกดที่ปุ่มยอมรับคำขอนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเริ่มแชทกันได้แล้วนะครับ ซึ่งการแชทนอกจากส่งข้อความเสียงแล้วนะครับ ยังมีการโทรแล้วก็มี live chat อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกแบบส่งข้อความเสียงนะครับ เวลาที่เราจะส่งข้อความเสียงให้กดที่ปุ่มไมค์ตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้งานครั้งแรกมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาขอให้อนุญาตเข้าถึงไมค์นะครับ หลังอนุญาตเสร็จแล้วให้มากดใช้งานอีกหนึ่งครั้งนะครับ การส่งข้อความเสียงเนี่ยก็ให้เรากดที่ปุ่มนี้ค้างไว้แล้วก็พูดนะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ ลองเข้าไปฟังข้อความเสียงที่เราเพิ่งส่งแชทเมื่อสักครู่นะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ เสียงค่อนข้างชัดเลยนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์สำคัญอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับ ว่ามันสามารถแปลภาษาแปลเสียงให้เราได้อัตโนมัติด้วยนะครับ วิธีการใช้งานฟังก์ชันแปลเสียงนะครับ ให้เราย้อนกลับออกมานะครับ หลังจากกลับมาที่หน้าหลักแล้วนะครับ ไปที่สัญลักษณ์รูปคนที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่หัวข้อแชทกับตัวละคร AI นะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นพอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชัน Translator นะครับ ก็คือแปลภาษารวดเร็วและง่ายดายนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มแชทกับตัวละคร AI นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่หน้าแชทกับตัวแปลภาษานั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มตรวจหาภาษานะครับ ให้เราเลือกเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้ให้เราไปกำหนดภาษาต้นฉบับนะครับ ภาษาต้นฉบับก็คือภาษาที่เราพูดนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทย ให้เราเลือกภาษาไทยที่อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เราต้องการให้มันแปล อยากให้มันแปลเป็นภาษาอะไรให้เราเข้าไปเลือกนะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็เลือกภาษาที่เราต้องการให้ตัว AI แปลให้เรานะครับ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเริ่มแชทคุยด้วยเสียงได้เลยครับ เอาละครับ มาลองใช้งานพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณทำอะไรอยู่
Hello, what are you doing?
เห็นไหมครับ มันแปลเสียงให้ผมอัตโนมัติเลยครับ และถ้าเราอยากส่งข้อความนี้ไปในแชทอื่นนะครับ ให้เรากดเข้าไปอ่านในแชทนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อความที่มันแปลอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรากดค้างที่ตัวข้อความนะครับ พอกดค้างแล้วนะครับ มันจะมีเมนูคัดลอกเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดคัดลอกนะครับ พอกดคัดลอกเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับออกมานะครับ แล้วไปที่แชทเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็ส่งข้อความนี้ได้เลยครับ เข้ามาที่ข้อความแล้วก็วางนะครับ จากนั้นก็กดส่งนะครับ ข้อความที่ผ่านการแปลมาแล้วก็จะมาถูกส่งในข้อความแชทเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ นอกจากจะเป็นแอปแชทที่คุณภาพเสียงดีที่สุดแล้วนะครับ ยังมีระบบแปลให้อัตโนมัติอีกด้วยนั่นเอง และในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยยังมีลูกเล่นอีกมากมายให้เราได้ลองเล่นกันนะครับ แถมมันยังมีฟังก์ชัน AI ให้เราเข้าไปพูดคุยเข้าไปสอบถามเรื่องราวต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากจะช่วยแปลภาษาแล้วยังช่วยให้คำแนะนำดีๆ ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ หวังว่าแอปพลิเคชันนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ